สวัสดีค่ะสาว NUGIRL พบกับชาและคอลัมน์ Hair Care แบบนี้ได้ทุกๆวันจันทร์ที่ 2 ของเดือนนะคะสำหรับวันนี้ชาจะพาเพื่อนๆ มาดู 2 วิธีที่จะกำจัดรังแคบนหนังศีรษะของเรากันค่ะ สำหรับสูตรแรก อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือเบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำอุ่น 1 แก้วค่ะ นำส่วนผสมทั้ง 2 อย่างมาผสมให้เข้ากัน แล้วนำมาชโลมให้ทั่วเส้นผมและหนังศีรษะ ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที แล้วสระผมออกด้วยน้ำสะอาด เบกกิ้งโซดาจะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไป ทำให้ช่วยรักษาอาการรังแคได้ นอกจากนี้ยังช่วยดูดซับความมันส่วนเกินบนหนังศีรษะของเราด้วยค่ะ สูตรที่ 2 สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือน้ำส้มสายชูครึ่งถ้วย และก็น้ำอุ่น 1 แก้วค่ะ นำส่วนผสมทั้ง 2 อย่างมาผสมให้เข้ากัน นำมาหมักผมทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีแล้วสระผมให้สะอาด น้ำส้มสายชูจะช่วยบรรเทาอาการคันบนหนังศีรษะ และช่วยหยุดยั้งการเจริญเติบโตของรังแคและเชื้อราด้วยค่ะ สาวๆ NUGIRL คนไหนที่มีปัญหารังแคและอาการคันหนังศีรษะ อย่าลืมลองเอาสูตรหมักผมทั้ง 2 สูตรของชาไปลองใช้นะคะสำหรับวันนี้ชาและคอลัมน์ Hair Care ต้องไปก่อนแล้ว อย่าลืมนะคะ NUGIRL เปลี่ยนตัวเองให้สวยไม่ใช่เรื่องยาก บ๊ายบายค่ะ